ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะครูพลอยจากเพจ English My Vietnam Italy นะคะวันนี้มาสอนคุณพูดอังกฤษอย่างมั่นใจสื่อสารได้ทุกสถานการณ์ค่ะคือว่ามันแปลกไหมคะที่เราเรียนศัพท์มาก็เยอะแกรมมามาก็เยอะสื่อสารไม่ได้สักทีฝรั่งมางง,งเงียบแล้วก็หายไปนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่มั่นใจเวลาสื่อสารแล้วนะทำไงให้มั่นใจดีคะครูก็ต้องฝึกสื่อสารค่ะวันนี้นะคะพลอยเอาประสบการณ์จากการบินนะทั่วโลกเลยแล้วก็คุยกับคนเนี่ยร้อยกว่าชาตินะคะมาอัดไว้ให้ในไลฟน์นี้ทุกคนจะได้ฝึกออก เสียงเป๊ะนะคะสื่อสารได้เลยและยังได้เก็บสับสวยๆไปด้วยดังนั้นนะคะทําแบบฝึกไปพร้อมกันและก่อนอื่นเลยขอขอบพระคุณมากนะคะแฟนเพจทุกคนนะคะเพื่อนที่มากดไลค์กดแชร์นะคะพันแชร์ด้วยกันคุณพลอยไม่ได้ยิงแอดนะทุกคนกราบขอบพระคุณอีกครั้งดังนั้นไลฟ์นี้นะคะจะมาเป็นของขวัญให้คุณได้ฝึกไปใช้แล้วก็พูดได้เลยนะโอเคไหมดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะอ่ะประโยคนี้ ภาษาไทยพูดแบบนี้ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีให้ฝั่งเข้าใจเลยไปค่ะถ้าฉันเป็นแกนะฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ฝรั่งจะใช้โครงสร้างนี้ค่ะ If I were you I would แล้วก็สิ่งที่เราสมมุติค่ะเฮ้ยครูพลอย if หนึ่งหนึ่ง if สอง you สอง if สามสามเคยท่องไหมเออเคยท่องสอบใช่ไหมแต่ว่าเวลาใช้จริงๆค่ะคุณคิดไม่ทันหรอกคุณจำเสียงนี้ไปเลยค่ะ If I were you I would นี่แกแกถูกหวยอย่างเงี้ยถ้าฉันเป็นแกนะฉันจะไปซื้อเกาะ If I were you I would buy an island ไอแลนดนะคะไม่ใช่ i s ิสแลนด์โอเคไหมไอแลนดคือเกาะอย่างเช่น pp island อ่าเป็นต้น if I were you I would buy an island พูดตามค่ะอ่าเก่งมากต่อไปนะคะ if I were you I would do the right thing เห็นเพื่อนนะคะ mm hmm. เพื่อนมันทำผิดอยู่อย่างนั้นแหละเราก็บอกแกถ้าฉันเป็นแกฉันจะทำสิ่งที่ถูกต้องอ่าจะทำอะไรอ่ะคิดตัวเองแล้วประสบการณ์ของตัวเองอ่ะอยากจะบอกเพื่อนคนนี้ว่าถ้าฉันเป็นแกนะฉันจะทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ if I were you I would do the right thing สงเมื่อกี้แบลบดินนะเห็นลิ้นใช่ไหม if I were you I would do the right thing มันคือเสียงแบบต้องแลมลิ้นออกมานิดนึงอะ่ะมันจะได้เสียงที่มีคุณภาพพอดีนะคะไม่ใช่ิ่งเดี๋ยวไปนะคะเอากลับเข้าไปนิดนึง if I were you I would do the right thing โอเคประโยคที่3นะคะนี่แกฝรั่งมาจีบอะ่ะแต่ว่าแบบไม่กล้าคุยกับเขาเออแกถ้าฉันเป็นแกฝรั่งหล่อขนาดนี้ดังนั้นฉันจะไปคุยกับเขาค่ะ if I were you I would talk to him If I were you I would talk to him นี่ครูพลอยทีนี้ครูพลอ,อยมีเกมมาให้คุณเล่นค่ะนั่นก็คือว่าอ่ะเมื่อกี้ใช่ไหมเราฝึกว่าถ้าฉันเป็นแกฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะจำได้ไหมลองแต่งประโยคของตัวเองตอนนี้เลยนะคะถ้าได้ดูตอนนี้เป็นวิดีโอรหรือไลฟ์นะคะพิมพ์กันมาเลยนะคะว่าถ้าฉันเป็นแกฉันจะทำอะไร If I were you I would สิ่งที่สมมุติ If I were you I would um, I would buy that if I were you I would tell him if I were you I would do this project if I were you I would work at that company uh, if I were you I would อะไรดีคุณจำเสียงนี้ให้ได้นะคะเวลาที่คุณอยากกระสือสามฉันเป็นแกฉันจะเนี่ย if I were you I would จุดจ,ดจดุอ่าฉันสามารถทำได้ความสามารถทำได้มันมีความพิเศษนิดนึงคือว่าเป็นสิ่งที่ คนทั่วไปอาจจะทําไม่ได้แล้กคุณทําได้เป็นสิ่งพิเศษที่มากกว่าคําว่า can นะคะมีความสามารถอยู่ในคําว่า able to นะคะดังนั้นเวลาที่จะบอกว่าแกแกสามารถขับรถได้หรือเปล่านะคะก็สามารถใช้คําว่า are you able to drive are you able to drive คือแกถ้าสมมติมว่า can you do this เนี่ยมีความขอร้องใช่ไหม can you do this ทำอันนี้ให้ได้ไหมคะแต่ถ้า are you able to do this คือคุณสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้ไหมแกสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้ ชัวชัวไหม Are you able to do this Are you able to do this อ่าึ้นเสียงทุก this Are you able to do this อ่าสมมติว่าแกโปรเจกต์เนี้ยฉันทำได้ฉันมั่นใจฉันมีความสามารถก็จะใส่คำว่า able to นะคะ I'm able to deal with this project I'm able to do to deal คำว่า D E A L ไม่ไดอ่านว่าเดียวนะคะสละ E ทุกคนลองลากยาวๆดู I'm able to deal Deal. I'm able to deal with this project คำว่า deal with นี่ก็คือแปลว่าจัดการนะคะจัดจ,จัดการกับเรื่องอะไรจัดการกับลูกค้าคนไหน <laughs> I'm able to deal with this customer I'm able to deal with this person I'm able to deal with this project เห็นไหมคุณได้สับด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะคือเคยไปสมัครงานไหมคะแล้วก็คุณต้องต้องพรีเซนต์ตัวเองว่าอืมถึงแม้ว่ามันจะมีความเครียดแต่หนูก็ทำได้คะ่ะ I'm able to work under the pressure. I'm able to work under pressure. นี่เป็นแบบเวลาที่คุณไปสอบสัมภาษณ์นะเอองานแบบว่างานบริการแอ้โฮสเตดย่เงี้ยก็จะพรีเซนต์ตัวเองเลยบอกว่าฉันสามารถจัดการกับความกดดันได้นะคือสามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้รับฉันเถอะ I'm able to work under pressure. I'm able to work under pressure. โอเคอ่ะ คุณลองเอาไปใช้ดูถ้าคุณสับสนว่า Can Able to อะไรดีนะคะคุณเลือกอันไหนก็ได้ค่ะเพื่อการสื่อสารนะที่มีประสิทธิภาพแบบไม่ต้องเป๊ะนะคะไม่ต้องแบบถูกร้อเคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ค่ะถ้ามันสื่อสารได้คุณเลือกอันที่คุณสื่อสารได้แล้วก็ลองพูดดูค่ะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะคุณสังเกตเห็นเขาใช้แบบนี้คุณใช้ตามคุณเอ๊ะทำไมฉันยังไม่เหมือนเขานะคะลองสังเกตตัวเองดีๆนะคุณจะรู้ว่าตรงไหนที่คุณสามารถเพิ่มเติมได้นะคะโอเค แล้วก็อ่าเมื่อกี้ใช่ไหมฉันสามารถทําได้ถ้าบอกว่าฉันสามารถร้องเพลงภาษาจีนได้ทุกคนไม่ได้ทําได้ใช่ไหมไบางคนที่ร้องจีนได้เทียนมีมีอ่ะถ้าใครทําได้นะคะดังนั้นจะพูดว่าไง I'm able to sing in Chinese I'm able to sing in Chinese I'm able to sing in Russian เออฉันร้องเพลงภาษารัสเซียได้ I'm able to sing in Russia in Russian อ I'm able to sing in French I'm able to sing in French ฉันร้องเพลงเป็นฝรั่งเศสได้เอออ่ะเนี่ยลองซิแต่งประโยคของคุณ I'm able to สิ่งที่คุณสามารถตอนนี้เลยได้ยังอ่ะพิมพ์กันมารวัวๆนะคะยิ่งพิมพ์มากเท่าไหร่นะคนยิ่งจำได้คุณยิ่งใช้ได้นะคะโอเคอออ่ะ,อะมาฉันไม่ชอบที่จะทำนั้นทำนี้ฉันไม่ชอบที่จะกินเผ็ดฉันไม่ชอบที่จะอย่างนั้นอย่างนี้ใช้โครงสร้างนี้ค่ะ I don't like to บวกเลยค่ะบวกสิ่งที่คุณไม่ชอบทำอ,ะอ่ะอ่าอย่างเช่นเฮ้ยฉันไม่ชอบตื่นสายว่า I don't like to wake up late I don't like to wake up late ทุกคนคะเสียงคุณพลเป็นฝรั่งเพราะมันมีเทคนิคนะคะแล้วเทคนิคก็คือว่าคุณต้องเชื่อมคะ่ะ I don't like to wake up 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 อ่า up นะมันมันมีการเชื่อมเสียง I don't like to wake up late คำว่า late ไม่ใช่สระ a นะก็คือสระ a สระ a เนะี่ยไม่มีในภาษาไทยแต่ฝรั่งมีค่ะดังนั้นเนี่ยดูปากค่ะสระ a <laughs> I don't like to wake up late late I don't like to wake up late ฉันไม่ชอบตื่นสายฉันไม่ชอบที่จะรอใครทั้งนั้น่ะ I don't like to wait for anyone I don't like to wait for anyone คำว่า for ถ้าอยากออกเป็นฝรั่งให้ออกนิดเดียว นิดเดียวเพราะมันเป็นบุพบทมันไม่ใช่คำสำคัญนะคะดังนั้น I don't like to wait for anyone เอ๋ดังๆวันเบาๆ I don't like to wait for anyone I don't like to wait for anyone ฝรั่งมันจะมีเสียงที่ดังขึ้นมานะคะแล้วก็เสียงที่เบาคุณจับเสียงที่ดังนั่นคือความหมายโอเคไหมอ่ะ I don't like to talk too much อืมไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอไงพูดยังไงดีภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ I don't like to talk too much I don't like to talk too much โอเค ทีนี้ประโยชน์ของคุณบ้างละค่ะคุณลองคิดดีสิคะว่าตอนนี้คุณไม่ชอบที่จะทําอะไรอ่ะอ่ะคุณไม่ชอบที่จํอะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าจอน,นี้ให้คุณลองดูซิว่าเมื่อกี้ที่เราเรียนไปจําได้ไหมถ้าเรียนปุ๊บเนี่ยมันต้องเริ่มจากความเข้าใจก่อนต่อไปก็คือความจําจําได้แล้วก็ลองแต่งของตัวเองนะคะ I don't like to จุดจุดจุดอ่ะกูพลอยไม่ชอบ3อย่างคะ่ะ I don't like to clean <laughs> ไม่ชอบความสะอาดเท่าไหร่นะคะคือ ทุกวันก็ไม่ไหวนะคะคือวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ I don't like to watch the news I don't like to watch the news ไม่ชอบดูข่าวค่ะอืออะไรอดีไม่ชอบออกกำลังแบบว่า outdoor ชอบออก indoor I don't like to work out outdoor I don't like to work out outdoor I like to work out in the gym เข้าไปแบบ fitness อ่ะ gym นะคะใน indoor เนาะก็อ่ะเลือกเอาคุณไม่ชอบอะไรคะแต่งประโยคตัวเองค่ะต่อค่ะ อ่าต่อต่อต่ออืมฉันไม่สะดวกที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้คําว่าไม่สะดวกมันจะมีความกวนใจอยู่นิดนึงนะคะคือฉันไม่สะดวกใจอะที่จะทำเรื่องนี้จะใช้คำว่า I'm not comfortable to บวกสิ่งที่คุณไม่สะดวกที่จะทำค่ะอย่างเช่นเอ uh, อ I'm not comfortable to share my privacy with anyone เออคุณแบบเป็นดารานะคะคุณก็แบบไม่สะดวกที่จะแชร์เรื่องส่วนตัวให้กับคนอื่นไงพูดยังไงคะนี่ค่ะ I'm not comfortable to share my privacy with anyone สังเกตตัว v นะคะตัว v เนี่ยเสียงมันบเหมือนแบบมีมือถือติดคอนิดนึงนะ comfortable เนี่ย priv -v, privacy privacy แบบนี้นะคะ I'm not comfortable to share my privacy with anyone กริยาบางตัวนะคะจะมีบุพบทติดมาด้วยนะคะเป็นส่วนของมันอย่าไปแยกมันนะคะไม่งั้นมันจะมีอีกความหมายหนึ่งอย่างเช่นเขาว่า share เนี่ยคุณแชร์อะไรกับใครนะ share something with someone อย่างเช่น I share this information with you I share my information with you I share this knowledge with you Please share it with everyone Please share it with your friends เป็นต้นค่ะโอเคต่อไปค่ะ เฮ้ยฉันไม่สะดวกใจที่จะใส่กระโปรงสั้นนะ่ะพอดีว่าขาลายไงคะเออก็เลย I'm not comfortable to wear short skirt I'm not comfortable to wear a short skirt สมมติบางคนเนี่ยไม่สะดวกใจเลยแบบรู้สึกอึดอนะัดอะเวลาที่ทาลิปแดง <laughs> I'm not comfortable to wear red lipstick I'm not comfortable to wear red lipstick ก็เลยใส่ชมพูค่ะอืมนี่จะบอกว่าผู้หญิงที่ทาลิปแดงนะคะ คือไม่ต้องเป็นผู้หญิงเปรี้ยวเสมอไปนะคะคือแค่คุณชอบสีแดงคุณก็ลองใส่สีแดงได้นะคุณเออมันเป็นอะไรแปลกใหม่ในชีวิตลองทาสีแดงดูค่ะโอเค I'm not comfortable to share my secret คุณมี secret อะไรคะคุณมีหูดตรงไหนคะฉันจะไม่แชร์คะ่ะฉันไม่สะดวกใจที่จะแชร์คะ่ะ I'm not comfortable to share my secret I'm not comfortable to share my secret คำว่า comfortable เนี่ยคุณอ่าน table ตั้งนานแล้วใช่ไหมวันนี้นะคะลองเปลี่ยน เปลี่ยนเสียงลองใช้เสียงใหม่ดูสิคะเพื่อความสนุกสนาน comfortable c o m f แล้วค้าง for fun ไปนะคะแล้วก็ table table comfortable comfortable table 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 เห็นความแตกต่างไหมคะอืลองใช้เสียงใหม่ดูค่ะ I'm not comfortable to จุดจุดจุดอ่ะทีนี้ลองคิดถึงประโยคของคุณนะคะประโยคของคุณอ่ะลองดูสิเมื่อกี้ฉันไม่สะดวกใจที่จะ ที่จะแชร์ p r i v เ c y กับคนอื่นอ่ะพูดยังไง I'm not comfortable to share my privacy with others I'm not comfortable to เพื่อนถามเนาะถามลึกถามซึ้งบางทีเพื่อนไม่ได้สนิทกันอย่างเงี้ยเออไม่สะดวกที่จะเล่าค่ะ I'm not comfortable to talk about this I'm not comfortable to talk about this คิดประโยคของคุณลองพิมพ์เข้ามาเลยนะคะรัวๆๆนะคะจะได้สื่อสารได้เลยนะอ่าเรียนแล้วนะอย่าให้เสียโอเคไหมไม่งั้นต้องกลับมาเรียนอีกหลายรอบนะคะโอเคชั้นเนี่ยโอเคชั้นยอมรับได้กับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะเขาว่า a c c e p t เนี่ย a c c e p t เนี่ยเหมือนตกลงอะภาษาไทยมันก็มีตกลงยอมรับแล้วแต่สถานการณ์มันแปลว่าอะไรคุณอย่าท่องแค่ความหมายเดียวนะคะไม่งั้นคุณจะฟิกเอ๊ะ ฉันจะใช้ยังไงดีแต่ให้คุณดูรูปประโยคนะคะแล้วเวลาแปลความหมายให้แปลแบบภาษาพูดเพราะถ้าคุณแปลแบบภาษาเขียนคุณจะงงค่ะอ่าโอเคอย่างเช่น sometimes we have to accept change if we want to move forward move forward คำว่า forward แปลว่าด้านหน้า move forward คืออะไรเติบโตมาช่างประสบการณ์ดีๆเจริญเติบโตเนี่ย move forward ใช้อุปมาอุปไมยได้หมดไม่ได้แปลว่าเคลื่อนไปข้างหน้าเสมอไปใช่ไหมเคลื่อนไปข้างหน้าคืออะไร คิดอีกทีก็คือจเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย move forward โอเคไหมอะ sometimes sometimes we have to accept change accept change โอเคบางทีเราก็ต้องโอเคกับการเปลี่ยนแปลงนะ if we want to move forward ถ้าเราอยากจะไปต่อ่ะสมมติคุณมีธุรกิจ y ยู you k n น w มันมีเทคโนโลยีที่มาเยอะแล้วอะแต่ว่าแกนะก็ต้องยอมรับให้ได้นะว่าแบบเออมันจะมีความเปลี่ยนแปลงมาในธุรกิจของแกดังนั้นเนี่ยก็ ต้องยอมรับให้ได้แล้วจะได้ไปข้างหน้าต่อโอเคไหม Sometimes we have to accept change if we want to move forward Sometimes you have to accept change if you want to move forward โอเค Next sentence It was still hard to accept what they had done เอ้ยสมมติว่ามีบางเรื่องที่แบบเออเรารับไม่ได้จริงๆอะ่ะกับกับหลายๆคนที่ทำเรื่องนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยแกมันก็ยังแบบยากที่ว่าแบบจะรับ เรื่องนี้ได้ว่ะมันยังไม่โอเคเลยอะ่ะเออ it is still hard it is still hard คำว่า still แปลว่ายังคงนะคะอะไรที่ยังคงอย่างเงี้ยจะใช้คำว่า still อย่างเช่นเอากาแฟให้แบบลูกค้าบอกว่ามันยังร้อนอยู่นะคะอย่าเพิ่งจับ it's still hot it's still hot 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 it's still hot อืมแบบเนี้ยอะไรที่ still คือแปลว่ายังคงนะคะ it was still hard to accept what they h a v e done คือมันก็ยังยากอะที่จะยอมรับในสิ่งที่พวกเขาทําอ่ะเหตุการณ์ของคุณคุณลองลิงก์ประโยคนี้กับเหตุการณ์ของคุณแล้วก็พูดมันซ้ําๆนะทวนอีกครั้งคุณจะจําได้ค่ะ,ะคือสมมุติว่าคุณเป็นแบบนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีอย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าฉันอะจะไม่รับหรอกถ้าฉันได้แต่งตั้งใครมาแต่งตั้งฉันเนี่ยไม่เอาแต่ว่าฉันเนี่ยจะแบบบริการทุกคนถ้าฉันได้รับเลือกโอเคไหมแบบประชาธิปไตยได้รับเลือกมาเนี่ยจะโอเคเลยแต่ถ้าฉันโดนแต่งตั้งฉันไม่เอาอ่ะ ประโยคพวกนี้นะคะ่ะ it I will not accept accept the position I will not accept if nominated but will serve if selected อลองพูดให้เร็วว่านี้นิดนึง I will not accept if nominated but will serve if selected ประโยคพวกนี้นะคะเอามาจากของฝรั่งเลยค่ะดังนั้นเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่ามันใช้อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะโอเคต่อไปนะคะอะเมื่อกี คือฉันยอมรับได้กับเรื่องอะไรนะคะ,ะถ้าสมมติว่าครูพลอยลองเทสนะบอกว่าเฮ้ย mm hmm. มันก็ยังยากอะ่ะที่จะรับได้กับเรื่องที่พวกเขาทําจาประโยคเมื่อกี้ได้ไหมคือถ้าเรียนไปแล้วจําไม่ได้อะ่ะมันก็ใช้ไม่ได้ไงเอออันดับแรกคุณต้องเริ่มจากความจําก่อนแล้วก็พอจําได้มันจะมีความเข้าใจเกิดขึ้นคุณสามารถพลิกแพงได้เอาไปประยุกต์เปลี่ยนเป็นคําอื่นๆในสถานการณ์ของคุณได้ดังนั้น it's still hard to accept what they have done it is still hard to accept what they had done โอเคอ่ะผ่านนะคะลองกลับไปทวนนะคะอือต่อไปต่อไปต่อไปเราจะมาดูประโยคคํคำว่ายอมรับอีกแล้วว่าเออเมื่อกี้ก็ยอมรับตกลงยอมรับเนี่ยความหมายมันใกล้เคียงกันนะคุณจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนใช้อะไรคุณอย่าเรียนแบบ คุณอยากเรียนพร้อมกันมันจะงงนะคะคุณให้เจาะเป็นตัวตัวไปวันนี้คุณอยากใช้คําว่า accept ได้คุณไปหาประโยคที่มีคําว่า accept มาให้หมดนะคะให้ใช้ได้วันนี้เลยให้คุณ get คุณเคลียร์และเข้าใจวันนี้อ่ะอีกวันหนึ่งคุณอยากใช้คําว่า admit admit ก็แปลว่ายอมรับเหมือนกันอ่ะคุณจะทํายังไงวันนี้คุณใช้ admit อย่างเดียวอย่าไปรวมคําอื่นนะคะโอเค admit อืมมาดูประโยคตัวอย่างนี้ก่อนนะคะ I admit that I p w h i taking a shower ใครคะใครฉี่ในห้องน้ำบ้างคะเวลาอาบน้ำเนี่ยยกมือคะ่ะยอมรับมานะคะความยอมรับคืออะไรมันจะมีแบบมันความกิ้วนิดนึงเนาะ I a d m i t that I pee while taking a shower คือประโยคนี้อยากให้เห็นภาพไงว่ามันใช้ยังไงนะคะก็เลยยกตัวอย่างแบบนี้ I a d m i t that I pee while taking a shower คำว,ว่า while แปลว่าในขณะที่ while i n g ได้เลยอ่าอย่างเช่น I a d m i t that I pee while taking a shower while taking a shower อืมต่อไปนะคะ I admit that I can work the same way like I used to คือส s e ว่า,อาตอนอายุ20เนี่ยทำงานเหมือนม้าค่ะพอ40ปุ๊บแล้วอู้อุตะหุตอ๋ตอไม่ไหวนะคะอ่อนล้านนิดนึงก็แบบยอมรับเลยว่าแกว่าทำงานได้ไม่เหมือนตอนเด็กๆอะ่ะอืมพูดอย่างนี้นะคะมันไม่มีคำว่าเด็กอยู่ในนี้เลยเนาะอืมแต่ว่ามันมีความหมายว่าในอดีตใช่ไหม ดังนั้นเวลาที่แปลนะเอาความเข้าใจไปแปลประโยคนะคะอย่าแปลตรงตัว I admit that I c a n work the same way like I used to I admit that I can't work the same way like I used to คำว่า cannot เนี่ยเวลาอ่านนะอ่านได้สองแบบคืออ่านว่า can't หรืออ่านว่า can't ก็ได้แล้วเวลาพูดจริงๆเนี่ยเสียงอาจจะไม่ได้ยินหายไปนะคะเราจะแยกยังไงว่าสามารถหรือไม่สามารถคือถ้าสมมติสามารถเนี่ย มันจะเร็วมากอย่างเช่น I can do it คุณได้ยินคาว่า can หรือคุณได้ยินคาว่าคอีกที I can do it I can do it อืมอันนี้คือสามารถแต่ถ้าไม่สามารถปุ๊บเนี่ยสระมันจะยาวขึ้นนะคะลืมตัวทีไปก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ I can't do it I can't do it can't นอนหนูตัวทีตัดไปได้ตัดไปก่อนนะคะเพราะมันเป็นเสียงลมไปเลาเวลาพูดเร็วเนี้คนไม่โฟกัสนะคะไม่ใช่ I can't do it อย่า expect ว่าคุณจะได้ยินตัวทีจากฝรั่งพูดนะคะ เวลาเขาพูดเร็วเนี่ยมันโดนตัด I can't do it I can't do it I can't do it ลากให้ยาวเป็นปฏิเสธทันทีนี่ทิ้กของการออกเสียงค่ะอ่ะต่อไปนะคะประโยคนี้ค่ะ I admit that managing many employees is one of the difficult parts of the business ใครมีบริษัทอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็มีลูกน้องเนี่ยบอกเลยนะแก คือยอมรับเลยว่าแบบเวลาที่ต้องบริหารคนเยอะๆอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ยากเลยอะในธุรกิจเนี่ยเออพูดไง I admit that managing many employees is one of the most difficult part of business is one of the difficult parts of business อืมทำไม employee ตัว S ล้วเป็น is ละคะครูโอเคคือการที่คำว่า managing many employees เนี่ยเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มวลี วอลี่เนี่ยนับเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งเป็นเอกพจน์คืออะไรการมันคือการมันคือความใช่ไหมการจัดการกับลูกน้องหลายๆคนเนี่ยอาการแมネจลูกน้องหลายๆคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากเลยนะเออสำ,สำหรับการทำธุรกิจอืมว้า well, วก็แบบนี้นะคะ I admit that managing many employees is one of the difficult parts of the business. ลองคิดประโยคของคุณตอนนี้คุณมีธุรกิจของตัวเองอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในธุรกิจของคุณอ่ะ I admit that จุดจุดจุด is one of the difficult parts of business ลองคิดดูนะคะอ่ะลองคิดซิประโยคเมกกื่อกี้อืม I admit that จุดจุด is one of the most difficult parts of business I admit that จุดจุด is the most difficult part of business อ่ะลองคิดประโยชของคุณดูนะต่อไปต่อไปต่อไปอ่ามาดูมาดูเนี่ยฉันเห็นด้วยกับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะจะพูดว่า I agree with อย่าลืมคำว่า with นะ,ะเพราะว่าคำว่า with เนี่ยมันมากับ agree โอเคไหม I agree you ไม่ได้งงฉันเห็นด้วยแกฉันเห็นด้วยกับนะ,ะ I agree with อะไรอย่างเช่น เฮ้ยแกฉันเห็นด้วยว่าไอเดียกันดีมากเลย I agree with your idea I agree with your idea เราเห็นคู่รักคู่หนึ่งเนี่ยเขาทะเลาะก,กันเนาะแล้วเราจะเล่าแหล,ล,ละว่าแบบผู้หญิงคนนี้แบบทนผู้ชายคนนี้ไม่ได้แหละ She couldn't agree with him anymore She couldn't agree with him anymore สถานการณ์ประโยคหนึ่งประโยคใช้ได้หลายสถานการณ์และจะมีความหมายที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั้นๆอย่าฟิกที่ความหมายเดียว She couldn't agree with him anymore พูดถึงในที่ประชุมก็ได้อาอย่างเช่นบอสเนี่ยบอสใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชายบอสเล็กเป็นผู้หญิงบอสเล็กบอกบอสเล็กไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะบอสใหญ่ให้ไอเดียแต่ละอันมานี้โฮ้ยเป็นจริงไม่ได้เลยค่ะเ e ล l แกบอสบอสเล็กไม่ไหวกับบอสใหญ่แล้วว่า she couldn't agree with him anymore she couldn't agree with him anymore anymore อีกต่อไปอีกต่อไปแล้วนะคะอย่างเช่นอ,อ,อย่างเช่นชั้น อะไรอะ I don't eat beef anymore คือฉันไม่กินเนื้ออีกต่อไปแล้วไม่กินแล้ว I don't eat beef anymore I don't eat beef anymore ฉันจะไม่กลับมาร้านนี้อีกแล้ว I don't come here anymore I don't come here anymore ไม่ไหวนะคะอาหารไม่อร่อยค่ะ I don't come here anymore แบบนี้ค่ะโอเค Um, my business partner would never agree to invest in this business สมมติว่าคุณอนะขายแนบอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็มีคนมาชวนคุณไปทำธุรกิจขายต้นไม้คุณก็บอกว่าเฮ้ยแบบฉันว่าพาร์ทเนอะร์ธุรกิจของฉันนะไม่น่าจะโอเคนะกับการขายต้นไม้เพราะเราก็ขายแนบดีอยู่แล้วอะเออจะพูดอย่างนี้ค่ะ my business partner would never agree to invest in this business my business partner would never agree to invest with this business invest invest แปลว่าลงทุนลงทุนในอะไร invest in จุดจุด you can invest in stock you can invest in real estate you can invest in จุดจุดอ่ in the business in the oh in the restaurant in อะไรคุณจะลงทุนอะไรคุณก็ใส่เข้าไปค่ะอ่าทีนี้นะคะเราก็ฉัน เห็นด้วยนะกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อาจลองมาลองแต่งประโยคซิบอกว่าฉันเห็นด้วยกับไอเดียแก I agree with your idea เมื่อกี้คุณาพูดว่าอะไรนะโอ้ยลืมกดกระดิ่งพึ่งจำได้อะไม่เป็นไรนะคะต่อนะคะอ่าแต่งแล้วนะฉันเห็นด้วยกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้าจะบอกว่า กเวลาส่วนใหญ่ฉันทำแบบนั้นฉันทำแบบนี้คำว่าเวลาส่วนใหญ่นะคะเราก็จะใช้คำว่า most of the time most of อยากอ่านคำว่าทำเป็นแบบฝรั่งนิดนึงนะคะให้คุณทำเป็นสระไอนะคะ t เมและก็เมม่ค่ะ most of the time most of the time I'm I'm most of the time ถ้าอยากอ่านเป็นฝรั่งนะคะ most of เนี่ยตัว t นะตัดอไปเป็น most of most of เวลาที่คุณตั้งใจอ่านให้ชัดทุกคำอะค่ะมันจะมันหุนยนนะคะดังนั้นเอาทริคนี้ไปใช้เวลาพูดมันจะพูดง่ายขึ้นคุณจะโฟล์มากขึ้นไม่ต้องออกชัดทุกคำค่ะฝรั่งพูดจริงๆไม่มีใครออกชัดทุกคำค่ะ most of the time most of the time อืมทีนี้บอกเวลาส่วนใหญ่อะฉันอ่านหนังสือเวลาส่วนใหญ่อะฉันอ่านหนังสือ p a t ิร์นของฝรั่งนะคะใช้ว่า I spend I spend most of my time ทำอะไร I spend most of my time Reading, I spend m o s t of my time จุดจุ I spend most of my ว่า pues, ไิันก <ar ic. S 1> ันค่ะ I spend most of my time studying I spend most of my time studying ถ้าคุณชอบเป็นคนที่เรียนรู้นะอืมฉันก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเรียนรู GT ้นั่นแหละแก I spend most of my time <Connect schools> learning <Dun> learning <Bless>. ah uh, I spend most of my time learning okay ah uh, c h she. เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยชอบเมาคนอื่นลวเกินอ่ะเราก็เมาเพื่อนต่อ she spend most of her time gossiping มีไหมเพื่อนที่แบบชอบเมาอะ่ะเอออ่ะไหนลองเมาเพื่อนหน่อยสิแบบแกเพื่อนคนนี้ใช้เวลาเยอะมากไปกับการเมาคนอื่น she spend she spends ใช่ไหมถ้าแบบบ่อยๆ she spends most of her time gossiping she spend most of her time gossiping โ okay. อเคอ่ะ ทีนี้ลองลองแต่งประโยคของตัวเองดู I spend most of my time จุดจ,ดจดุตอนนี้อ่ะพิมพ์มาเลยนะคะ I spend most of my time บวก ing ควรจะให้3ประโยค I spend most of my time creating new video I spend most of my time reading คุณพ่อยอ่านเยอะนะนี่หนังสือ ที่อยู่ในลิสต์ดีก็ต้องทำอ่านให้จบเลยคะเออเล่มน,นี้ดีมากเลยทุกคนแบบว่ามันช่วยให้การออกเสียงองทุกคนชัดนะคะชัดมากแล้วก็ถ้ามีไว้ติดบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่แนะนำนะเราก็ใช้เล่มน,นี้เหมือนกันอ่ะแล้วก็เล่มอื่นเวลาไม่ใช่เล่มเดียวนะคะโอเค I spend most of my time learning learning ค learn ือเรียนด้วยตัวเองอ่ะ I spend most of my time learning learning from YouTube I spend most of my time watching useful videos I spend most of my time watching documentary I spend most of my time บางคนชอบดู Netflix watching Netflix I spend m o r e m y ลิ้นผัน I spend most of my time จุดๆุดจดะคิดถึงเรื่องของคุณค่ะอืมเอาล่ะทีนี้เราก็เรียนกันครบแล้วนะคะทั้งโครงสร้างทุกโครงสร้างในคอนเทนต์นี้ก็หวังว่าทุกคนจะกดไลค์กดแชร์ชอบฝึกใช้นะคะแล้วก็กลับมาดูวิดีโอนี้บ่อยๆเพื่อให้ทุกคนสื่อสารได้เลยคือความเก่งกาจและความมั่นใจในการสื่อสารเนี่ยมันเกิด เพราะว่าคุณใช้มันบ่อยบ่อยจนชินน่ะชินอุ๊ยคิดถึงประโยคนี้ก็โครงสร้างนี้ขึ้นมาเลยจะพูดอย่างนี้ก็เอาคิดได้เลยไม่ต้องวิเคราะห์หลายรอบเอ๊ะอีฟหนึ่งวีหนึงอีฟสองสองอีฟสามอีสามโอ้โหเยอะอะแต่แต่ถ้าคุณจำแพทเทิร์นนะคะจำการใช้ฝึกออกเสียง จำเสียงให้ได้แล้วก็พูดตามค่ะเนี่ยวิธีทางลัดที่จะเรียนพูดแล้วสื่อสารได้นะคะดังนั้นอย่าลืมเอาไปใช้กดไลค์กดแ like, ชร์ให้คุณบอด้วยนะคะขอบคุณทุกคนวันนี้นะคะแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ